รถสีทองแต่ง VIP สไตล์ครอบครัว มาพบกับเจ้าคันนี้เลย HYUNDAI H-1 MAESTO EXECUTIVE ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้มาพร้อมกับแดดจ้าๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ขอย้ำที่ตั้งร้านนิดนึงร้านของออยนะคะ ตั้งอยู่ระหว่างคูขวาเลียบวารีหนองจอกซอย ระหว่างซอย 30 และซอย 32 นะคะ จุดแลนด์มาร์คเด่นๆนะคะ เลยไปอีก 2 กิโลเมตร จะพบกับสำนักงานเขตหนองจอกนะคะ เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ออยจะพามาชมคันนี้เลยเป็น HYUNDAI MAESTO นะคะ MAESTO EXECUTIVE ค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 แล้วแต่ง VIP มาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ หลบร้อนนิดนึง คันนี้นะคะได้เป็นล้อนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นขอบ 15 นะคะ แบบสวยๆเงาๆไปเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆไปเลย มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้าง คันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ จะได้เป็นสีเดิม สีทองจากโรงงานเลยค่ะ ตรงตัวจับนะคะ ที่จับก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านนี้กันบ้าง ตรงนี้จะได้เป็นตัดกับสีเทานะคะ สีเทาเมทัลลิกนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของด้านในเลย ด้านในนะคะจะบอกว่าคันนี้แต่ง VIP มาให้แล้วเรียบร้อย ได้เป็น 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวใหญ่ ๆ นะคะ ลูกค้า ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้นะคะ ขับได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ในส่วนของด้านฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างนี่ มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ปูพรมมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นนี่เป็นพรมสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยมากๆ ภายในนะคะ จะบอกว่ากว้างมากๆเลยเบาะด้านในนะคะ ไปกันได้ 7 คนนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากจะพับเบาะด้านหลังเก็บก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของจอเพดานใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ดูหนังฟังเพลงกันนะคะ สบายมากๆเลยคันนี้นะคะแอร์เย็นแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ขออนุญาตปิดนิดนึง ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับยี่ห้อสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ เป็นฮุนไดนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นนี่เลย MAESTO EXECUTIVE นะคะ ในส่วนของด้านใน จะบอกว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ไว้สำหรับแบบว่าขนของนะคะ ไปแคมปิ้งไปเที่ยวกันนะคะ ลูกค้าสามารถเอาของใส่ไปแบบจุๆได้เลยนะคะ คันนี้จะบอกว่าใส่จักรยานได้1คันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับครอบครัวที่แบบว่าใหญ่ ๆนะคะ ในส่วนของกระจกกันบ้างกระจกนะคะ เรานะคะติดมาให้แล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าติดให้ใหม่ ทุกบานเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า จะได้แบบว่าสภาพ ไม่สวยไปแน่นอนร้านของเราการันตีเรื่อง รถพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าในส่วนของราคากันบ้างเลย ราคาคันนี้นะคะ เบามากๆเลย แต่ต้องได้มากๆคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าหรือผ่อนเบาๆเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะ ติดต่อหาออยที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ